เลิกแล้วคู่รักต่างวัย แพรรี่ไพรวัลย์ ขอยุติความสัมพันธ์กับน้องฟอร์ด หลังโพสต์ตัดพ้อผ่านโซเชียล เลิกกันไม่ยากแต่รักกันยากมาก ด้านชาวเน็ตแตกตื่น เกิดอะไรขึ้นกับคู่นี้กันแน่ กลายเป็นประเด็นที่ค้างคาใจสำหรับใครหลายคนเอามากๆเลยทีเดียว ด้วยเพราะว่าเห็นทั้งคู่นั้นมักเดินหน้าเสิร์ฟความหวานไม่พัก อย่างคู่ของคุณแพรรี่ไพรวัลย์และน้องฟอร์ด ที่หลังจากทั้งคู่เปิดสถานะว่าได้คบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว ท่ามกลางความยินดีของเหล่าแฟนคลับและชาวเน็ตที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดี พร้อมแซวทั้งคู่กันอย่างมากมาย แต่ก็ต้องมีสะดุดชวนอึ้ง เพราะว่าเมื่อวานที่ผ่านมาทางด้านคุณแพรรี่ประกาศชัดลงโซเชียลว่าตนนั้นได้ยุติความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทางด้านคุณแพรรี่ไพรวัลย์วรรณบุตรได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้าผ่านแพลตฟอร์ม Facebook ส่วนตัว พร้อมสื่อถึงว่าถึงชีวิตรักที่จบลงไปแล้ว ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์จะไปต่อไม่ได้ แต่จะไม่ทอดทิ้งคนรัก โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าเลิกกันไม่ยากค่ะ แต่กว่าจะรักกันมาเป็นปียากมาก พรุ่งนี้ฉันจะไปบุรีรัมย์ไปคุยกับพ่อและแม่ให้เข้าใจ ฉันไม่มีทางทิ้งคนรักของฉัน แต่ถ้ามันจะไปต่อไม่ได้ ขอให้ฉันได้พูดกับพ่อและแม่ด้วยปากของฉันเอง โดยหลังจากนั้นไม่นานทางด้านคุณแพรรี่ก็ได้โพสต์อีกหนึ่งโพสต์ถัดมา โดยได้ระบุข้อความดังนี้ว่าถึงจะเศร้าแค่ไหนแต่ก็ต้องเอารองเท้าไปคืน ลืมพวงกุญแจด้วย คุยกันค่ะ ต้องคุยกัน จะรักกันหรือว่าจากกันก็ต้องไปอย่างมีความรู้สึกดีๆให้กันไม่เสียหายเลย กอดกันสักครั้งก่อนแยกย้าย ซึ่งเจ้าตัวยังได้เข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ของตนเองอีกว่า รักและหวังดีมาตลอด ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็จะรักและหวังดีเหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายคนรู้สึกตกใจกับข่าวที่ทางด้านเจ้าตัวอย่างคุณแพรรี่ออกมาประกาศเอามากๆ ว่าด้วยเพราะสาเหตุอะไรจึงทำให้ทั้งคู่นั้นถึงขั้นต้องยุติความสัมพันธ์รักในครั้งนี้อย่างเป็นทางการไป ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ดูรักกันหวานชื่นกันปกติ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก็ทำให้ด้านโซเชียลถึงกับแตกตื่นพร้อมงงกันเป็นแถบๆกันเลยทีเดียว โดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่ต่างพากันมาให้กำลังใจทั้งคู่กันอย่างมากมาย โดยได้แสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันเป็นจำนวนมาก อาทิเป็นคนคิดบวกมากๆค่ะ น่ารักมาก กอดกอดนะคะ กอดกอดค่ะแพรรี่ ขอให้กลับมาสร้างรอยยิ้มคู่กันอีกครั้งนะคะ รู้สึกดีใจในการคิดบวกของคุณแพรรี่ เข้ามาก่อนให้กำลังใจค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ ขอให้กลับมารักกันเหมือนเดิมค่ะ เข้มแข็งนะคะ คุณคือที่หนึ่งอยู่แล้ว คุณจัดการได้แน่นอน พี่เชื่อค่ะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม ไม่ว่าสถานะไหนค่ะ น่ารักและเข้มแข็ง ปล่อยวางได้เร็ว สมกับที่เคยบวชร่ำเรียนมากอดก่อนนะคะ เป็นคนน่ารักขนาดนี้ ความห่วงใย ย่อมมีมากล้นเลยครับเรียกได้ว่าทำเอาด้านเจ้าตัวอย่างคุณแพรรี่รู้สึกซาบซึ้งมากๆที่คนเป็นจำนวนมากได้เข้ามากล่าวให้กำลังใจเธอมากขนาดนี้พร้อมกล่าวขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงเป็นห่วงเป็นใยตนโดยได้ระบุข้อความว่าขอบคุณทุกคนมากนะคะไม่คิดว่าจะมีคนห่วงใยมากขนาดนี้พร้อมอีโมจิหน้าหัวใจโดยหากมองย้อนกลับไปช่วงก่อนที่ทั้งคู่จะเลิกรากันนั้นเคยมีประเด็นที่ทั้งคู่นั้นเกือบจะเลิกรากันอยู่บ่อยครั้งซึ่งทางด้านแพรรี่ได้ออกมาร่วมไลฟ์สดกับน้องฟอร์ดแฟนหนุ่มว่าสาเหตุช่วงที่ทั้งคู่เกือบเลิกกันเป็นเพราะว่ามาจากการที่น้องฟอร์ดค่อนข้างติดเพื่อนเอามากๆอีกทั้งยังเคยเห็นน้องฟอร์ดเคยส่งเพลงรักให้ทางด้านเพื่อนสาวของเขาอีกด้วยโดยในช่วงนั้นคุณแพรรี่ได้กล่าวเอาไว้ว่าจริงๆตนไม่ใช่คนที่จะมาเอาแต่ใจแต่ที่ต้องออกมาพูดเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งแต่ยังยืนยันว่าทั้งคู่ยังรักกันดีและยังไม่ได้เลิกรากันแค่ติดมีปัญหากันนิดหน่อยเพียงเท่านั้นเองโดยชนวนเหตุที่ทำให้ทางคุณแพรรี่ต้องออกมาพูดอย่างจริงจังเป็นเพราะเพื่อนผู้หญิงของน้องฟอร์ดทำคอนเทนต์ร่วมกับน้องฟอร์ดเป็นสิบสิบคลิปในเชิงมีความรักเยอะมากจนทำให้แฟนคลับและคนทั่วไปเกิดความเข้าใจผิดกันว่าน้องฟอร์ดกับเพื่อนผู้หญิงมีความสัมพันธ์มากกว่าเพื่อนกันใช่หรือไม่จนทำให้คุณแพรรี่เริ่มรู้สึกว่าเกินขอบเขตของคำว่าเป็นเพื่อนกันแล้วจึงได้ฟาดกลับไปถึงเพื่อนผู้หญิงน้องฟอร์ดชนิดที่เรียกได้ว่าเจ็บจี๊ดถึงทรวงกันเลยทีเดียวพร้อมประกาศออกสื่อว่าไม่ขอเจอหน้าอีกโดยล่าสุดน้องฟอร์ดได้ออกมาแชร์แคปชั่นของคุณอ้ำอิราวัตรพร้อมแท็กคุณแพรรี่โดยในแคปชั่นมีใจความว่าบอกเลิกแฟนหนึ่งร้อยครั้งไม่มีครั้งไหนเลยที่ได้เลิกกันจริงๆแต่ทั้งหนึ่งร้อยครั้งเจ็บและทรมานใจจริงๆทั้งตัวเราเองและคนรักบทเรียนที่ได้คือตอนโกรธงอนหึงอย่าเพิ่งรีบพูดรีบพิมพ์แบบที่ใจคิดควรเว้นพักใจปล่อยเวลาช่วยคิดแต่อย่างไรก็ตามสาเหตุของการเลิกราในครั้งนี้ยังไม่เป็นที่ชัดเจนนักจึงต้องรอให้ทั้งคู่นั้นออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวพร้อมพูดชี้แจงด้วยตนเองอีกครั้งโดยสถานการณ์ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นโปรดติดตามรับชมไปพร้อมกันได้เลยค่ะ